ความพยายามของผู้ที่ทำเรื่องการรณรงค์เรื่องนี้พยายามจะทำให้รู้สึกว่าเราสามารถเท่ได้โดยไม่ต้องพึ่งบุหรี่ซึ่งเป็นความพยายามมาเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อุตสาหกรรมยาสูบพยายามจะทำณปัจจุบันคือเราก็ทำผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่มันจะเท่ขึ้นได้สิให้เด็กรุ่นนี้เขาไปสูบกัน เราเป็นบุคลากรทางสุขภาพที่ทำงานใกล้ชิดกับเด็กค่อนข้างมากข้อมูลในปัจจุบันเราพบว่าเมื่อหมอฟันเข้าไปทำกิจกรรมในโรงเรียนซึ่งปกติเราจะไปทำคือไปสอนแปรงฟัน ไปดูแลให้คำปรึกษาด้านสุขภาพช่องปากนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะตามเก็บมาได้เสมอว่าเราพบว่าณวันนี้ที่เราเข้าไปโรงเรียนตอนตอนนี้คือโรงเรียนประถมศึกษาเนี่ยกำลังเป็นเป้าหมายที่สำคัญ ของบริษัทบุหรี่ที่จะทำให้เอาตัวบุหรี่ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยเข้าไปจูงใจในเด็กกลุ่มนี้มากขึ้นเราพบว่าอายุของเด็กที่เริ่มสูบบุหรี่มวนแรกเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆเรามีเด็กประถมศึกษา เข้ามาสู่ในวงจรการเป็นผู้สูบบุหรี่มากขึ้น เขาก็มองออกครับว่าเรากำลังที่จะ ทำให้ค่านิยมการสูบบุหรี่เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เท่เพราะฉะนั้นสิ่งที่อุตสาหกรรมยาสูบพยายามจะทำณปัจจุบันคือเราก็ทำผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่มันจะเท่ขึ้นได้สิให้เด็กรุ่นนี้เขาไปสูบกัน สิ่งที่จะมาแทนบุหรี่มวนแบบเดิมในยุคนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นคืออุตสาหกรรมของบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่ไฟฟ้าถูกทำให้เป็น product ที่มีความทันสมัย ที่เป็นอุตสาหกรรมที่ทำให้ตอบสนองความรู้สึกของคนรุ่นใหม่ว่ามันคือแฟชั่นนะมันคือสิ่งที่มีอันตรายน้อยกว่าสิ่งที่มีอันตรายเดิม สิ่งที่อุตสาหกรรมบุหรี่พยายามจะทำคือพยายามจะจูงใจหาแนวร่วมหาเด็กและเยาวชนที่กำลังรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยมาเป็นแรงหนุนว่าปลดล็อกสิทำให้มาเข้าได้สิซึ่งสิ่งเหล่าหนังเหล่านี้มันเป็นกลยุทธ์หนึ่งซึ่งบริษัทบุหรี่พยายามจะทำถ้าใครเคยไปต่างประเทศครับไปในประเทศต่างประเทศจะเห็นเลยว่าตามสถานีรถประจำทางสถานีรถไฟฟ้าทุกหัวถนนคุณจะพบอุปกรณ์ตรงนี้ขายเกลื่อนยิ่งกว่า สินค้าตัวใดๆที่เคยมีอยู่ในประเทศไทยและเราพร้อมแล้วใช่ไหมครับที่เราจะเห็นว่าวันดีคืนดีลูกเราสิบขวบสิบสองขวบเดินออกจากบ้านไปแล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาสูบ ถ้าเรายังมีโอกาสที่จะป้องกันได้หรือมีโอกาสที่จะยุติเรื่องนี้ได้ ผมอยากให้ทุกคนทำนะ